ถ้าเป็นผู้หญิงก็สวยลงตัวมีเสน่ห์ ถ้าเป็นผู้ชายก็แข็งแรงดุดันและครบเครื่อง นี่คือจุดเด่นของลู่วิ่งไฟฟ้า Horizon เจ็ดจุดศูนย์ เอ ที ใหม่นะฮะ เดี๋ยววันนี้จะมาทดลองนะฮะ มาใช้งานมารีวิวให้ดูนะครับว่าจุดเด่นอะไรนะฮะที่ทำให้ผมเนี่ยรักที่สุดในบรรดาลู่วิ่งของจอห์นสัน นี่คืออันดับหนึ่งในใจผมเลยนะฮะ แบบไม่เคอะเขินเลยนะฮะ ที่ต้องการอยากแนะนำให้เพื่อนๆ พี่ๆ เอาไปใช้กันที่บ้านนะครับ รับรองนะฮะไม่ผิดหวังเลยนะฮะ มอเตอร์มีขนาดใหญ่นะฮะ สายพานมีความกว้างนะครับ มีความยาวกว้างเนี่ย ห้าสิบเอ็ด เซน ยาวเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ เซน น้ำหนักเครื่องเนี่ยมากกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัมนะฮะ น้ำหนักเครื่อง หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลกรัม แถมยังพับเก็บได้อีกประหยัดพื้นที่ และจุดเด่นนะที่ทำให้แตกต่างจากลู่วิ่งทุกค่ายนะฮะที่จำหน่ายในบ้านเราก็คือในเรื่องของการปรับความเร็ว และการปรับความชันแบบลูกกลิ้งนะฮะที่ง่ายและก็มีความลงตัวด้วยนะครับ เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยในเรื่องของการใช้งานนะฮะลู่วิ่งไฟฟ้า Horizon เจ็ดจุดศูนย์ เอ ที เนี่ยผลิตมาหลายปีแล้วนะฮะเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆนะฮะในบ้านเรานะฮะหลายๆคนจะชอบในเรื่องของความแน่นความหนึบความแข็งแรงนะฮะความทนทานของพวกมอเตอร์ ระบบแผงวงจรระบบซอฟต์แวร์ต่างๆของทางจอห์นสันนะฮะในส่วนของตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนแปลงนะฮะปรับปรุงในเรื่องของการใช้งานที่มีความง่าย มีความสะดวกมากยิ่งขึ้น ก็คือในเรื่องของการเพิ่มนะฮะจุดวางแท็บเล็ตจุดวางโทรศัพท์นะครับแล้วก็ตัวลูกกลิ้ง control นะครับในเรื่องของการปรับความเร็วแล้วก็การปรับความชัน ซึ่งถ้าเป็นรุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็นแถบจับวัด heart rate นะฮะแล้วก็มีสติกเกอร์ปรับความเร็วนะฮะเป็นตัวสติกเกอร์ที่สามารถปรับความเร็วที่ตรงใกล้มือได้ ตรงนั้นก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วนะฮะแต่รุ่นใหม่เนี่ยฮะใช้งานง่ายกว่าอีกนะครับก็คือในเรื่องของมีลูกกลิ้งเลยปรับปุ๊บปรับความเร็วปรับปุ๊บปรับความชันนะฮะก็มีความง่ายแล้วก็มีความสะดวกสบายด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะ test วิ่งนะฮะยังคงมีความแข็งแรงนะฮะยังคงมีความกว้างสบายเหมือนเดิมนะฮะยังมีคงมีความนุ่มนะฮะหนึบเหมือนเดิมเลย เดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะว่าจุดแตกต่างของลู่วิ่งไฟฟ้า Horizon เจ็ดจุดศูนย์ เอ ที กับรุ่นอื่นๆเนี่ยมีความแตกต่างกันตรงจุดไหนบ้างนะฮะซ้อมวิ่งได้สบายๆเหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กน้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุ เพราะว่าตัวเรื่องของการมีตัวปรับความเร็ว การปรับความชันที่มีแฮนด์จับนะฮะปลอดภัยด้วยนะครับ แล้วก็ยังสามารถควบคุมความเร็วนะครับต่างๆได้นะฮะสำหรับสายวิ่งนะครับ รุ่นนี้เนี่ยฮะสำหรับสายวิ่งสาย speed นะฮะรุ่นนี้สามารถทำความเร็วได้ถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความชันเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความชัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นความชันที่สูงนะฮะของจอห์นสันนะฮะไม่ใช่ความชัน ยี่สิบ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แบบของโรงงาน โอ อี เอ็ม นะฮะซึ่งจะไม่เหมือนกันเลย ลูกค้าหลายๆท่านนะฮะอาจจะดูว่าตัวความชันของทางจอห์นสันเนี่ยทำไม incline มันดูเปอร์เซ็นต์น้อยจังเลยนะฮะ incline มันจะต่ำหรือเปล่า ถ้าไปเทียบกับตัว incline ที่มีเปอร์เซ็นต์สูงๆ ไม่ใช่เลยนะฮะตัว incline ตัวเลข incline จริงๆแล้วมันเป็นแค่การซอยของโรงงานแต่ละโรงงาน มันเป็นแค่การซอยในส่วนของรุ่นแต่ละรุ่นนะฮะองศาจริงๆ ลูกค้าต้องมาเทียบกันดูนะฮะว่าพอใช้งานกันแล้วเนี่ยปรับความชันดูแล้วเนี่ยองศารุ่นไหนสูงกว่ากันนะฮะอันนั้นเนี่ยคืออาจจะต้องมาทดลองตัวเครื่องจริงนะฮะอย่าไปดูแต่ในเรื่องของสเปคอย่างเดียวอาจจะไม่ได้ความชันที่ถูกต้องสักเท่าไหร่นะครับพับเก็บ ได้ นะฮะแล้วก็มีน้ำหนักเบาเหมือนเดิมนะฮะตัวเครื่องใหญ่ๆยาวๆอย่างนี้เลยนะครับเวลาเอาลงนะครับอย่างนี้เลยนะครับ นี่ฮะเอาลงอย่างนี้เลยนะครับ ความยาวของเครื่องแบบนี้นะฮะทำให้การใช้งานของผู้ใช้เนี่ยมีความง่ายมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะฮะผมเห็นในคลิปวิดีโอของฝรั่งนะความเร็วเดินนะฮะเขาใช้ประโยชน์จากความยาวของตัวลู่วิ่งเนี่ยในการยืดคลายกล้ามเนื้อด้วยก็มีเหมือนกันนะครับเช่นการก้าวยาวๆนะฮะการย่อตัวลงมาลักษณะอย่างนี้นะฮะคือถ้าเป็นลู่วิ่งที่มีขนาด ไม่ยาวมากนะครับการทำท่าหรือว่าการจะ เล่นนะฮะของตัวเครื่องนะฮะในรูปแบบต่างๆอาจจะไม่มีความปลอดภัยสักเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็ผมคิดว่ามันก็โอเคอาจจะไม่ใช่เป็นจุดเด่นอะไรมากมายนะฮะแต่ผมมองว่าเวลาเราใช้ความเร็วสูงๆเนี่ยมันมีความปลอดภัยนะครับเดี๋ยวจะ test วิ่งอีก test วิ่งอีกครั้งหนึ่งนะฮะ มองเห็นหน้าจอไหมครับหน้าจอเนี่ยจะมีสองชั้นนะ คือเมื่อก่อนเนี่ยมันจะไม่มีตัว ตัวที่วางแท็บเล็ตตรงนี้นะครับเวลาเราวางเครื่องมือสื่อสารก็จะไปวางทับกับตัวหน้าจอด้านบนนะฮะก็ต้องมาดูหน้าจอ ตัวข้างล่างอย่างเดียวนะครับ มีบลูทูธนะครับมีลำโพงเชื่อมต่อนะครับมีพัดลมนะฮะในส่วนของหน้าจอนะครับทำให้การหายใจนะครับไม่ว่าจะเป็นอากาศร้อนๆการหายใจของผู้ใช้เนี่ยทำให้การหายใจดียิ่งขึ้นนะครับ นะฮะ เดี๋ยวจะมาเทสองศาความชันดูนะ ผมจะลดความเร็วลงมานะครับแล้วก็ใช้ความชันแบบสูงสุดนะฮะก็คือความชัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ <coughs> เพิ่มความเร็วสักหน่อยหนึ่ง นี่ฮะนี่ผมกำลังปรับความเร็วที่ตรงลูกกลิ้งอย่างเงี้ย คือตัวเนี้ยผมจะชอบในเรื่องของการ การจับตำแหน่งเนี้ยก็คือวัดชีพจรนะครับ แล้วก็ยังใช้หัวแม่โป้งเนี่ย ในการปรับความเร็วในการปรับความชัน ผมว่ามันมีความปลอดภัยนะครับ ถ้าเป็นผู้สูงอายุเนี่ยถ้าเป็นรุ่นเมื่อก่อน ต้องจับแฮนด์อย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ต้องมาปล่อยแขนเพื่อจะปรับความเร็ว ต้องมาปล่อยแขนเพื่อจะปรับความชัน แต่ในส่วนของรุ่น Horizon รุ่นใหม่ตัวนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ จับอย่างนี้นะครับ ปรับความชัน จับอย่างนี้ปรับความเร็วเลยนะครับ เห็นไหมฮะ องศา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นยังไงบ้างนะฮะ ชันๆอย่างนี้เลย นะฮะ นี่ฮะ ชันไหมครับ นี่ฮะ องศา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Horizon แตกต่างกันไหมครับ ชันนะ ผมว่าชันเท่าๆกับตัวเครื่องในยิมอ่ะ เผลอๆบางบางตัวเนี่ยอาจจะอาจจะชันเท่ากันด้วยซ้ำไปนะครับ แบบเครื่องในฟิตเนสเลยนะครับ อ่า ลดความชันลงมา ลดความชัน ลดความเร็ว อันนี้ปรับความเร็วเพิ่มขึ้นมาเป็น สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ นะฮะ ผมน้ำหนัก เจ็ดสิบห้า นะฮะ สามารถวิ่งแน่นๆหนึบๆได้อย่างนี้เลยนะครับ แน่นจริงนะครับ แข็งแรงจริงนะครับ ถ้าถามว่าผมรักลู่วิ่งตัวไหนมากที่สุดของจอห์นสันต้องบอกว่ารุ่นนี้เลยนะครับ รักมากที่สุด รักในส่วนไหนบ้างนะฮะ รักในส่วนของความแข็งแรงนะฮะ รักในส่วนของการดีไซน์ รักในส่วนของการทำงานของมอเตอร์ที่มีความเสถียร มีความทนทานนะฮะ รักแทบจะทุกอย่างนะฮะของสินค้าตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นความปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นความนิ่ม ความแน่น ความหนึบนะครับ ความทนทานทุกๆอย่างนะฮะ แข็งแรงจริงๆนะครับ ตัวไม้กระดานของลู่วิ่งไฟฟ้า Horizon เจ็ดจุดศูนย์ เอ ที รุ่นนี้จะไม่ได้มีความหนาเท่าๆกับตัวขนาดเล็กกว่านี้นะฮะ ซึ่งส่วนใหญ่จะหนาเพียงแค่ สิบห้า มิลนะฮะ ส่วนตัวนี้หนาถึง สิบแปด มิล เพราะฉะนั้นเรื่องของไม้กระดานหักในระยะยาวเกิดขึ้นน้อยมาก ที่ผมขายขายมานี่คือไม่เคยเจอเคสเปลี่ยนเลยนะฮะ คือแข็งแรงจริง สายพานมีความหนา มอเตอร์มีขนาดใหญ่นะฮะ สามจุดศูนย์ แรงม้าของจอห์นสันเนี่ยแน่นอนอยู่แล้ว คือถ้าเปิดฝาครอบออกมาเนี่ยมันไม่ใช่ สามจุดศูนย์ แรงม้าจีนนะฮะ คือมันเป็น สามจุดศูนย์ แรงม้าที่มีขนาดใหญ่แข็งแรงนะฮะ เดี๋ยวจะลองลดความเร็วแล้วก็ลองพับเก็บให้ลูกค้าดูนะครับ ว่าพับเก็บเป็นยังไงบ้างนะฮะ ลดความเร็วลงมานะฮะ เห็นไหมฮะ การปรับความเร็วอย่างเงี้ยผมว่ามันมีความง่าย มีความสะดวก มีความแม่นยำสูงด้วยนะครับ และที่สำคัญก็คือในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ การพับเก็บนะครับ ยกขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ จุดรับน้ำหนักของลู่วิ่งไฟฟ้า Horizon นะฮะ เจ็ดจุดศูนย์ เอ ที นะฮะ แจ้งว่าเป็นระบบ Variable Cushioning นะฮะ มีความแตกต่างจากระบบรับน้ำหนักอื่นๆยังไงนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ชมดูนะครับ มันเป็นระบบรับน้ำหนักแบบแปรผัน จุดสะเทือนนะครับ จุดความแข็งกระด้างจะไม่เท่ากัน มีความแตกต่างกันในแต่ละโซนนะครับ ทำให้การใช้งานของลูกค้าเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาตินะฮะ ไม่ใช่ว่าแข็งกระด้างไปทั้งแผ่นเลย ไม่ใช่ว่ากระด้างสะเทือนนะฮะ สะท้อนขึ้นมาตรงแรงน้ำหนักที่เราลงไป อันนี้จะไม่ใช่นะฮะของระบบรับน้ำหนักของตัว Horizon เจ็ดจุดศูนย์ เอ ที นะฮะ พอพับเก็บมานะฮะ ลูกค้าหลายท่านนะฮะอาจจะไม่ได้ทันสังเกตนะฮะ หรือว่าพนักงานขายนะฮะอาจจะไม่ได้แนะนำให้นะครับว่าตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องจุดรับน้ำหนักเนี่ยมันมีความพิเศษยังไงบ้างในส่วนของตัวลู่วิ่งไฟฟ้า Horizon เจ็ดจุดศูนย์ เอ ที นะครับ ตัวสีนะฮะถ้าลูกถ้าเราสังเกตดูนะครับ ตัวตัว cushioning เนี่ยเขาจะมีสีที่แตกต่างกันอ่ะตัวด้านท้ายนี่จะเป็นยางสีดำนะอ่ะตรงนี้นะครับ โซนตรงนี้อ่ะท้ายๆหน่อยนะฮะจะเป็นโซนสีน้ำเงินนะครับ ตรงกลางนะฮะตรงนี้ตรงนี้จะเป็นโซนสีส้มนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนสีน้ำเงินเหมือนกันนะครับสีที่แตกต่างกันเนี่ยเวลาเราจับแล้วก็บีบไปนะฮะจะมีความนุ่มไม่เหมือนกันนะสีส้มเนี่ยจะมีความนุ่มมากกว่านะครับสีน้ำเงินสีน้ำเงินสีน้ำเงินตัวนี้นะฮะด้านหน้าจะมีความแข็งมากกว่านะครับแข็งมากกว่านะครับส่วนสีดำด้านท้ายมีความแข็งเป๊กเลยนะครับความหนานะครับ ความหนาเนี่ยเท่าๆกันนะครับแต่ความนุ่มไม่เหมือนกันนะครับไม่แปลกใจเลยนะครับที่ว่าเวลาเราวิ่งนะครับมันมีความรู้สึกว่าจุดที่เราลงน้ำหนักในแต่ละโซนเนี่ยมีความแตกต่างกันมีความนุ่มไม่เหมือนกันมีแรงสะท้อนออกมาที่แตกต่างกันนะครับก็คือพวกนี้นะฮะจุดยางจุดจุดยางรับน้ำหนักพวกนี้นะครับพวกนี้นะครับอ่าอีกอันนึงนะครับก็คือในเรื่องของความแข็งแรงของชิ้นงานของทาง Horizon นะครับสังเกตดูนะครับความหนาของเหล็กเนี่ยแข็งแรงมากนะครับไอ้นี่คือจุดพับเก็บนะจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นจุดสำคัญเหมือนกันนะครับในเรื่องของลู่วิ่งที่พับเก็บได้ความหนาของเหล็กจุดพับเนี่ยควรจะมีความหนาที่มากนะครับบางรุ่นเนี่ยมีความหนาที่บางคือบางเลยแบบบางกว่าตรงนี้ด้วยซ้ำไปนะฮะอันนี้คือถือว่าหนาหนาแล้วนะฮะหนามากๆด้วยซ้ำไปจับเขย่านี่คือไม่โคลงเคงเลยนะฮะแบบนี้นะครับจับเขย่านี่คือไม่โคลงเคงเลยนะครับ คือความหนาของตัวเหล็กเนี่ยมันมีผลเหมือนกันนะครับในเรื่องของเวลาที่เราลงน้ำหนัก เวลาที่เราปรับความชันนะครับ เวลาที่เราวิ่งจุดรับน้ำหนักพวกนี้นะฮะมีผลอย่างมากเลยนะฮะในเรื่องของการวิ่งในเรื่องของแรงกระแทกที่เราลงน้ำหนักไปเวลาใช้งาน มีผลในเรื่องของความปลอดภัย มีผลในเรื่องของแรงสั่นสะเทือนของเอ่อข้อเท้าหัวเข่าเรา มีผลเป็นอย่างมากเลยนะฮะลู่วิ่งไฟฟ้านะฮะจุดเด่นของเขาก็คือในเรื่องของความปลอดภัยจะดีกว่าไหมนะฮะถ้าลู่วิ่งไฟฟ้าที่เราใช้งานอยู่เนี่ยมีความนุ่มมีความพิเศษถูกออกแบบมาเพื่อความปลอดภัย ถูกออกแบบมาเพื่อผู้ใช้ได้เกิดประโยชน์สูงสุดนะฮะถูกออกแบบและวิเคราะห์มาเพื่อผู้ใช้งานจริงๆนะฮะนี่ฮะความหนาของเหล็กนะครับพวกนี้คือแข็งแรงมากนะฮะจับเขย่าอย่างเงี้ยคือไม่โยกอ่ะมันสำคัญจริงๆนะฮะผมเคยเจอผมเคยวิ่งตัวลู่วิ่งไฟฟ้าหลายๆตัวมาไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กตัวกลางตัวใหญ่โอเคตัวใหญ่มันมีความแข็งแรงอยู่แล้วนะครับซึ่งในส่วนของลู่วิ่งแบบในบ้านตัวกลางๆเนี่ยส่วนใหญ่นะฮะจุดพับเก็บเนี่ยเขาจะมีขนาดบางเขาจะมีความไม่ใหญ่มากนะฮะเวลาเราปรับความชันหรือว่าเราใช้งานไปนานๆเนี่ยเสียงออดแอดออดแอดเสียงเหล็กเบียดเหล็กเนี่ยมันจะเป็นที่น่ารำคาญมากนะครับในเรื่องของการวิ่งในบ้านคือในบ้านก็ไม่ได้กว้างอยู่แล้วนะฮะเสียงแทรกนะครับที่แทรกออกมาไม่ว่าจะเป็นเสียงคือเสียงลงน้ำหนักเสียงมอเตอร์ก็ว่าโอเครับได้อยู่แล้วมันเป็นเสียงเสียงปกติอยู่แล้วแต่เสียงพวกเหล็กเบียดเหล็กอีทออสอีทออสพวกนี้มันจะเป็นเสียงน่ารำคาญมากกว่านะครับเวลาวิ่งก็รู้สึกว่าไม่สนุกเท่าไหร่นะฮะซึ่งจุดเด่นของตัวลู่วิ่งไฟฟ้า Horizon เจ็ดจุดศูนย์ เอ ที ถือว่าทำมาค่อนข้างดีเลยนะฮะเยี่ยมเลยนะครับนอกจากนี้แล้วนะครับก็คือในเรื่องของการใช้งานในส่วนของฟังก์ชันหน้าจอของลู่วิ่งไฟฟ้า Horizon เจ็ดจุดศูนย์ เอ ที นะครับนอกจากการวางแท็บเล็ตการวางเครื่องมือสื่อสารที่ง่ายไม่บังในเรื่องของข้อมูลหน้าจอแล้วนะครับก็ยังมีในเรื่องของ ลำโพงบลูทูธนะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะครับการเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชัน Zwift การเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชัน Zone นะฮะของทางจอห์นสันนอกจากนี้แล้วก็คือในเรื่องของการใช้งานโปรแกรมนะครับจุดเด่นของลู่วิ่งไฟฟ้า Horizon เจ็ดจุดศูนย์ เอ ที อีกรุ่นหนึ่งก็คือในเรื่องของการใช้งานโปรแกรมนะครับการใช้งานโปรแกรมโปรแกรมที่เจ๋งมากๆในเรื่องของในเรื่องของการซ้อมวิ่งนะฮะสำหรับนักกีฬาหรือว่าผู้ใช้งานที่โปรแกรมที่มีให้อยู่เนี่ยรู้สึกว่าไม่เพียงพออยากจะสร้างโปรแกรมส่วนตัวขึ้นมานะฮะก็สามารถเข้ามาในโหมดโปรแกรม custom ได้นะฮะซึ่งโปรแกรม custom เนี่ยเขาจะแบ่งเป็นละ segment นะฮะแต่ละ segment สามารถกำหนดเวลาได้ว่าจะเอาเวลาเท่าไหร่นะฮะของ segment นี้นะฮะจนจบ สามสิบ segment ได้เลยนะครับสมมุติว่าจะเอาสักสามสิบนาทีนะฮะในความเร็วที่แตกต่างกันในความชันที่ไม่เหมือนกันนะครับก็สามารถสร้างโปรแกรมส่วนตัวขึ้นมาได้นะครับเป็นโปรแกรม custom ส่วนตัวนะครับแล้วก็ User ตัวนี้สามารถลงได้ถึงห้า User นะฮะก็คือเต็มที่เลยนะฮะในส่วนของครอบครัวใช้งานยังไงก็เอาให้เต็มที่เลยนะครับ ถ้าชอบนะฮะลู่วิ่งไฟฟ้าดีๆแบบนี้นะฮะถ้าชอบลู่วิ่งไฟฟ้าที่แน่นที่แข็งแรงแบบนี้นะฮะแนะนำเลยนะฮะซื้อไปแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับประกันมอเตอร์ยาวๆสิบปีนะฮะสินค้ามีสต็อกพร้อมจัดส่งนะฮะราคาไม่ถึง ห้าหมื่น บาทนะฮะใช้ดีมากๆถ้าลูกค้าต้องการลู่วิ่งไฟฟ้าแข็งแรงแข็งแรงแล้วก็ต้องการเครื่องที่พับเก็บได้ไม่ต้องการเครื่องที่เทอะทะพับเก็บไม่ได้แนะนำเลยนะฮะว่า Horizon เจ็ดจุดศูนย์ เอ ที เป็นลู่วิ่งไฟฟ้าที่ผมรักที่สุดเป็นลู่วิ่งไฟฟ้าที่ผมชอบที่สุดในบรรดาลู่วิ่งไฟฟ้าของจอห์นสันแล้วนะฮะดีที่สุดละไม่ได้แพงมากจนเกินไปไม่ได้ราคาต่ำจนเกินไปราคาพอดีพองามเท่าๆกับมือถือดีๆสักหนึ่งเครื่องนะฮะสเปคมอเตอร์สูงๆการันตีสูงๆแบบนี้น้ำหนักเครื่องมากๆนะฮะผู้ใช้น้ำหนักเท่าไหร่ก็เอาอยู่นะฮะแนะนำนะครับมาทดลองนะฮะสั่งซื้อได้นะครับจะเข้ามาจะเข้ามาทดลองสินค้าที่โชว์รูมที่เชียงใหม่จะเข้ามาทดลองสินค้าที่โชว์รูมที่เชียงรายหรือโชว์รูมที่ลำปางก็ได้นะฮะหรือโทรเข้ามาติดต่อผมก็ได้นะฮะหลายๆช่องทางนะครับสต็อกมีอยู่แล้วผมพร้อมจัดส่งและก็บริการให้กับคุณลูกค้านะครับปีนี้หนักหนาสาหัสเลยนะครับเอาสุขภาพให้แข็งแรงนะครับถ้าสุขภาพแข็งแรงเราก็มีกำลังใจเนาะเรามีกำลังใจเรามีกำลังกายในการที่จะออกไปทำงานนะฮะหาเงินให้ครอบครัวนะฮะสำคัญนะครับสุขภาพอย่าละเลยนะครับอย่าประมาทนะฮะกับเรื่องสุขภาพนะครับเรายิ่งเป็นหัวหน้าครอบครัวนะครับเรายิ่งเป็นกำลังหลักนะฮะของครอบครัวนะครับเป็นเสาหลักของครอบครัวยิ่งต้องแข็งแรงนะฮะยิ่งสุขภาพต้องดีนะครับสิ่งไหนที่มีประโยชน์นะฮะแบบนี้นะครับซื้อไปเถอะผมว่ามันไม่ได้มันไม่ได้เปลืองเงินมากสำหรับคนที่มีกำลังเพียงพอเนาะมีเถอะเครื่องออกกำลังกายในบ้านนะครับอย่ามองว่ามันเป็นสินค้าที่ฟุ่มเฟือยอย่ามองว่าเฮ้ยฉันไปออกกำลังกายข้างนอกก็ได้นะครับดูสิครับวันนี้นะครับฟิตเนสอยู่ใกล้บ้านเราไหมนะฮะสภาพอากาศเป็นยังไงบ้างนะฮะฝนตกอากาศร้อนเกินไปเหมาะไหมสำหรับการออกกำลังกายฝุ่นเยอะเกินไปสะดวกไหมสำหรับการออกกำลังกายแทนที่จะได้สุขภาพดีนะฮะกลับกลายเป็นได้สุขภาพแย่ขึ้นมาเสียนะครับแนะนำเลยนะครับว่าซื้อลู่วิ่งไฟฟ้าเข้าบ้านนะครับซื้อลู่วิ่งไฟฟ้าแบบนี้ดีๆแบบนี้ไว้ที่บ้านนะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะใช้ไปยาวๆได้เลยนะครับขอบคุณนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับโย่